เรารู้จักกระเทียม Service เนี่ยก็คือเป็นสำนักแต่งปั้น part นะฮะโดยเฉพาะ
อืม
part Supercar
อืมเรียกว่า custom อะเนาะอ่า
ใช่ customize ที่แบบโอ้โหชิ้นงานของทางกระเทียมเนี่ยคือได้รับการตอบรับ
custom ครับ อืม
จากคนแต่งรถอยู่แล้ว
ครับแพงกว่านี้ก็คงไม่มีใครรื้อแล้วแหละรถอะใช่ไหม
แพงกว่านี้ hypercar แล้วพี่
อ๋อเขาคงไม่รื้อกันแล้วมั้งเออ
เขาไปเรื่อยคอนเซปต์ที่เราคุยกันก็คือที่มีแบบ part ที่มันสวยงามเวอร์วังอลังการและไม่ดูรกสมส่วนแต่ว่าไม่ซ้ำใคร
คอนเซ็ปต์ของกระเทียมเลยนะไม่ซ้ำใคร
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ดูดีดูแพงมีแน่นอน
รถระดับแบบสี่สิบล้านห้าสิบล้านอ่ะยังไว้วางใจพี่อ้ำอ่ะทิ้งรถไว้ให้รื้อแบบเต็มที่เลย
ที่น้องๆกำลังทำงานกันอยู่เนี่ยคือ body part เอ วี เจ เลย
อ๋อ
คิดว่าก่อนสงกรานต์ลูกค้าจะได้เอาออกไปเปรี้ยว
สวัสดีวัยรุ่นเรสเปคครับวันนี้มาที่จังหวัดปทุมธานีครับวันนี้มาหาพี่นะฮะมาเยี่ยมพี่ครับผมทำร้านเสร็จใหม่ๆนะครับร้านแต่งรถนะครับเป็นสำนักแต่งกระเทียม Service ครับผม สำนักแต่งที่เขาแบบปั้น part ชุด body part ของ Supercar แต่หารู้ไหมว่าจริงๆแล้วพี่เขาทำแบบโอ้โหหลายรูปแบบมากๆนะฮะวันนี้นะพี่ดิมเอาน้องหนูแดงเจ้าโมเดลสาม Performance มาคุยกับพี่อ้ำด้วยว่าเฮ้ยพี่ดิมอยากจะได้ชุดแต่งที่มัน rare ๆหน่อยแล้วก็ชุดแต่งที่มันเป็นแบบเฉพาะตัวหน่อยนะฮะมีอะไรให้โดนหรือเปล่าสำหรับใครที่อยู่โซนปทุมธานีครับผมนะฮะแวะมาที่นี่ได้ครับขับเข้ามาเขาบอกว่าเขาทำรถบ้านแต่เวลาเข้าไปดูในส่องในเฟซอะไรพวกนี้ไม่ค่อยเห็นจะมีรถบ้านเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวมาคุยกับเจ้าสำนักว่าเขามีอะไรบ้างทำอะไรบ้างนะครับสำหรับที่นี่ใครที่อยากได้ความรู้เกี่ยวกับชุดแต่ง body part คาร์บอนเนี่ยอย่าลืมติดตามคลิปนี้เลยครับพี่เขาจะมาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยพวก body part พวกอะไรพวกนี้เนี่ยมันมีชิ้นงานแบบไหนบ้างทำไมราคามันแตกต่างกันเยอะจัง บรรยากาศข้างนอกนะต้องบอกจะดูแบบธรรมดาธรรมดาครับแต่เดินเข้ามาแล้วเนี่ยนะฮะโอ้โหนี่ฝั่งนี้โคตรสวยอะ่ะเป็นห้องแบบห้องติดฟิล์มนะนี่คันนี้คุ้นๆไหมเคยเห็นในช่องนะไหมนี่แหละเป็นรถ Daily Use ของพี่อ้ำโหแต่งซะจำหน้าตาไม่ได้เลย ดับเบิลยู สองศูนย์หก แต่งแล้วเป็น ซี หกสิบสาม เลยโคตรเท่คันนี้แล้วก็ฝั่งนี้ครับนี่
ฮะโอ้โห
โอ้นี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้พามาดูร้านเนี่ยเจ้าของไม่รู้อยู่ไหน
โหยินดีเลยมาไกลนะเนี่ยอากาศอย่างนี้โอ้โห
สุดยอด ข้างในข้างนอกนี่ต่างกันโอ้โหต่างกันลิบลับ
ต่างกันไหม ไม่กล้าออกไปข้างในเลย <laughs> ไม่ใจไม่กล้าออกไปข้างนอกเลย
โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีพี่ชายผมอีกรอบครับพี่อ้ำกระเทียมมา
สวัสดีอีกที <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี ครับมาไกลอย่างเงี้ยเนี่ย
โอ้มาไกลมาไกลว่าจะมาหาพี่หลายรอบแล้ว
ฮะ เออ
ไม่ได้มาสักที
โหอยู่ห่างไกลกันมากเลยนะ
โอ้โหขับรถก็จริงๆแล้วปัก Google มาก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งพี่ชั่วโมงหนึ่งก็ไม่ได้
ตอนไปใส่ล้อก็ชั่วโมงนึงเหมือนกันแหม
ใช่ ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยถ้าใจเราใกล้เนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ไกลนะนี่
ใช่เหรอ ห่างกันเถอะทั้งนั้นนะ
<laughs> วันนี้พาเพื่อนๆ เอฟ ซี แฟนเพจแฟนช่องเนี่ย
ครับ
มาเยี่ยมที่กระเทียม Service มาดูกันว่ากระเทียม Service เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยชื่อร้านไม่ได้ชื่อกระเทียม Service อย่างเดียวชื่อชื่อเต็มชื่อว่าอะไรพี่
อืม จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยคือร้านเนี้ยร้านแตกออกมาจากกระเทียม Service อีกทีนึงอืมคือแตกแบรนด์ออกมาอีกทีชื่อ twenty-five hour by กระเทียม
อ่าฮะ ครับ
Service
อ๋อ
อ่าก็คือ twenty-five hour
ชื่อนี้ได้แต่ใดมา
ชื่อนี้ได้ใดมาคือที่ผ่านมาเนี่ยคือกระเทียม Service เนี่ยทำงานแบบไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนว่าโอ้โหลูกค้าแม่งเข้ามาเดี๋ยวจองเดี๋ยวทำเดี๋ยวนู่นนั่นนี่
อ่า อ่า
เสร็จปุ๊บก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวเราแตกสาขาใหม่ออกมาก็เลยตั้งคิดว่าเออเป็นตั้งชื่ออะไรดีวะอะไรอย่างเงี้ยก็เออทำไม่เคยหยุดแล้วกัน
ครับ
twenty-five hour ไปเลยสรุปก็คือตั้งชื่อแล้วก็เป็นอาถรรพ์เหมือนเดิมพอพอ
อ่าฮะ
twenty-five เสร็จปุ๊บก็แตกแตกลายมาทำฟิล์มทำอะไรด้วยอย่างเงี้ย
อ่า
ทำฟิล์มทำล้ออ่าได้จาก Racespec มาฮะล้อ
อ่า เดี๋ยวเราไปเล่ากันว่าโอเคที่นี่ทำอะไรบ้าง
นะครับ เดี๋ยวไปเล่า อ่าโอเคเสร็จเสร็จปุ๊บเนี่ยด้วยความที่พองานมันเพิ่มเยอะขึ้นขนาดติดฟิล์มอ่ะยังติดยันตีสองตีสามก็มี
อือฮึ
เออก็เป็นชื่ออาถรรพ์ไปเลย twenty-five hour มันเหมือนกับว่าคุณเปิดบริการตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วตีสองตีสามเนี่ยเจ้าของอยู่ไหน
ไม่อยู่นอนแล้ว
อ๋อนึก
ลูกน้องทำ
เนี่ยอ๋อ <laughs> แหมก็นึกว่าเจ้าของนั่งเฝ้า
สอง สองทุ่มก็สวดมนต์นอนแล้วแก่ปูนนี้แล้ว
อ๋อ โอ้ โหตอนนี้ลูกสาวกำลังน่ารักเลยด้วยเพราะนั้นต้องอยู่กับลูก
ฮะ ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่สองทุ่มถึงสี่ทุ่มแล้วอยู่
แล้วก็ที่เหลือ
สี่ทุ่มก็แต่งตัวออกไปเที่ยวแล้ว
อ๋อเอาไปปาร์ตี้กับเพื่อน
รออะไรล่ะ
<laughs> ไม่ต้องชวนผมนะเพราะพี่รู้
ฮะ โอ้ยออกไม่ได้รู้คนนี้ออกไม่ได้ ปกติเนี่ยโอ้โหพอดูเวลา
<laughs> ห้าทุ่มนี้ระฆังดัง
ห้าทุ่ม หมายางหมายางโทรศัพท์หมายางแซวกันประจำเลยหมายางโทรศัพท์หมายาง
ยิ่งกว่ายิ่งกว่าซินเดอเรลล่าอีกนะ
เออหมา
ซินเดอเรลล่าได้เที่ยงคืน
อ่า
ผมได้ห้าทุ่ม
ได้ห้าทุ่มแต่ยาวันนั้นเห็นล่าสุดเห็นกลับห้าทุ่มครึ่ง
ฮะ
อ้าว วีซ่าไม่หมดไม่มีโทรศัพท์ไม่เด้งเหรอโทรมาแล้วพี่แต่ผมไม่รับเอ้ยสายแข็ง
สักพักหนึ่งโทรหาน้องไอ้คนถือกล้องเนี่ยแหละ
เอาเหรอเรียบร้อยเลย
พี่โทรหาผมแล้ว
ต้องไปแล้วแหละ
<laughs> ต้องไปแล้ว
โอ้โห
โอ้ซึ่งที่นี่เนี่ยต้องบอกงี้ว่าเรารู้จักกระเทียม Service เนี่ยก็คือเป็นสำนักแต่งปั้น part นะฮะโดยเฉพาะ
อืม
part Supercar
อืมเรียกว่า custom อะเนาะอ่า
ใช่ customize ที่แบบโอ้โหชิ้นงานของทางกระเทียมเนี่ยคือได้รับการตอบรับ
custom ครับ อืม
จากคนแต่งรถอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Mustang
อืม
ไม่ว่าจะเป็น Boxster Cayman ที่ผมเคยเห็น
Cayman คาเลอ่ามีมีมี Cayman Lambo Ferrari
Lambo อ่า Huracan Ferrari
อ่าแมคลาเรนมาจ้างปั้นกันที่นี่
รถบ้านทำไหม
รถบ้านทำโตมาจากรถบ้าน
โตมายังไงพี่
โตมาจากแบบทำมาด้าสอง
อ่าทำรถแหละ มาด้าสอง
เออไม่ใช่มาด้าสองด้วยย้อนกลับไปอีกเลยเคยรู้จักแอตติน่าตัวตาตีไหม
โอ้พี่
ตาเล็กๆอะแอตติน่ามาด้าแอตติน่าตัวตาเล็กๆหยีๆอะครับเขาเรียกตาหยีกัน
สมัยนั้นยังขึ้นรถเมล์อยู่เลยพี่
เออ ทำมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วก็แต่ว่าด้วยความที่ว่าพอทำไปทำมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็แบบก็พัฒนาขึ้นเราก็โตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เปลี่ยนรุ่นรถพอเปลี่ยนรุ่นรถเราก็ลองทำไปเรื่อยๆจนสุดท้ายแล้วมาลองทำเมืองเมืองนอกอาจจะไม่เรียก
อืม อ่า
Supercar แล้วกัน
อือ
มัสแตงเนี่ยมันยังไม่น่าถึงระดับซูเปอร์คาร์อ่าเป็น
อ่าเป็น muscle car
muscle car ก็คือทำแต่ว่าบ้านเราเนี่ยเรียกซูเปอร์คาร์แล้ว
ครับอ่าอ่า
คนพอเริ่มทำมัสแตงเสร็จปุ๊บก็เริ่มทำ จี ที อาร์ พอ จี ที อาร์ มันมาเรื่อยๆ
อ๋อ
สุดท้ายแล้วตอนนี้ก็คือน่าจะน่าจะวนๆแล้วเพราะแพงกว่านี้ก็คงไม่มีใครรื้อแล้วแหละรถอะ
แพงกว่านี้ hypercar แล้วพี่
เออเขาคงไม่รื้อกันแล้วมั้งเออเขาคงไม่รื้อกันแล้ว
เขาไปเรื่อย ไม่ได้ทำแค่ Supercar นะเพื่อนแต่เวลาขับเข้ามาเนี่ย Supercar จอดเพียบเลยรถบ้านกล้าเข้ามาหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
จริงๆแบบ ขอโทษไหว้เลยนะเอารถบ้านมาทำกันบ้างก็ได้นะครับคือจริงๆเราภาพลักษณ์คือการบอกเฮ้ยพี่อ้ำกระเทียมทำแต่
อือฮึ
Supercar ซึ่งไม่ใช่นะรถบ้านเขาก็มาจ้างปั้นทำลิ้นลิ้นหนึ่งไม่กี่พันอะไรก็ทำเราก็ทำเราทำให้
อ่า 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 อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูไฮไลท์กันหน่อยดีกว่าอย่างนี้เลยพี่พาดูคันนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูกันห้องนู้นเนาะ
ครับ
นี่เลยโห
ห้องนี้ก็เย็นนะ
นี่คันนี้เคยออกช่องเราไปแล้วเพราะพี่อ้ำเอาไปเปลี่ยนล้อกับยาง
ใช่
นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์หก
มันออกมาหล่อได้ด้วยด้วยล้อกับยางจริงนะเพราะเอาจริงๆอันนี้เพราะว่าดีมเขาเป็นคนที่
นี่ ครับ
ดีมเป็นคนไม่ใช่เขาเป็นคนที่เขาเป็นคนที่กลัวเมียนะกลัวอยู่แล้วแหละ <laughs> ดีมเขาเป็นคน
ไม่ต้องพูด
เอาเหรอ จัดสเปคล้อให้จัดสเปคยางให้อ่าเลยออกมาดูดีเพราะว่ารถคันนี้
อ่าอ่าอ่า ครับผม อ่าฮะ
ด้วยความที่ว่านี่ขนาดโหลดไม่ได้นะโหลดไม่ได้ยังออกมาดูดีอย่างนี้
ครับ เนาะสำหรับการเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางเนี่ยนะครับถ้ายางเลือกเป็นสเปคหรือไซส์ที่มันความสูงเนี่ยใกล้เคียงของเดิม
อืม อืม
มันไม่ได้ทำให้รถผิดเพี้ยนไป
ใช่
ใช่ส่วนล้อเราก็เลือกเป็นสเปคที่มันเหมาะกับตัวรถ
ใช่
ไม่ได้เลือกเป็น oversize โดยเฉพาะล้อตัวนี้พี่อ้ำสั่งตัดไปล้อ
อ่า อืม
forged ด้วยเพราะฉะนั้นคือ
อืม น้ำหนักก็เบาลงเออน้ำหนักเบาก็วิ่งได้โอ้โหดี
เบาอีกอ่าเบาลงอีก ใช่เพราะฉะนั้นไม่ผิดเพี้ยนอยู่แล้วส่วนคันนี้ใส่ body part รอบคันเป็นคาร์บอน
คาร์บอนใช่
อ่าอันนี้พี่ถ้า เอฟ ซี ถามเนี่ยรอบคันเนี่ยพี่
อืม
ใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับ
เซตหนึ่งประมาณเจ็ดหมื่นก็ซื้อได้ละ
เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นมีอะไรบ้าง
มี
ลิ้น
มีคิ้ว
อ่า
มีครอบข้าง
คิ้วด้วยครอบข้างด้วย
อ่ามีคิ้วด้วยมีครอบข้างมีครอบกระจกด้วย
อ่าอ่ามีครอบกระจกให้ด้วย
มีครอบกระจกให้ด้วย
โอ้โห
มี diffuser หลัง
diffuser หลัง
มีสปอยเลอร์หลัง
มีสปอยเลอร์หลัง
อ่า
อันนี้รวมไหม
รวมดินี่ด้วยเนี่ย
รวมด้วยเหรอ
เบ็ดเสร็จน่าจะสิบกว่าชิ้นนะสิบสามชิ้นได้มั้ง
โอ้โหเจ็ดหมื่นกระซิบนิดนึงมีราคาส่งไหม
หนึ่งสอง โอ้โหเอาไปเลยแสนหนึ่ง
โอ้ขายหน้าร้านเจ็ดหมื่นขายส่งน้องแสนหนึ่งกลับไปเรากลับเดือ
เดี๋ยว
อ่ะเพราะฉะนั้นใครที่ใช้ ดับเบิลยู สองศูนย์หก C Class อยู่นะครับสวยลงตัวแน่นอนหล่อ confirm เลยสุดๆนะฮะสำนักกระเทียม Service ครับชิ้นงานรับประกัน lifetime เลยได้ข่าว
ใช่
โอ้โห
ชิ้นงานคาร์บอนที่ทางสำนักกระเทียมสวิต
อื
เป็นคนผลิตเนี่ยคือรับประกันตลอดชีพจนกว่าคุณจะขายรถผมยกตัวอย่างพี่ติดพี่ติดรถให้ดีมไป
อ่า ครับ
ดีมยังใช้อยู่สิบปีก็ไม่ขายพี่อ้ำลิ้นหน้าผมหมองหมดแล้วไม่ต้องมาซ่อมนะ
อ่าฮะ
อ่าเดี๋ยวคุณเข้ามาผมเปลี่ยนของชิ้นใหม่ให้เราชิ้นเก่ามาคืนผมพอ
คุณจะใจเกินไปแล้ว
อย่างนี้
สุดยอด
ทุกทุกรุ่นตั้งแต่ eco car ยัน Supercar ผมทำแบบนี้หมดรับประกันตลอดชีพ
อ่า
long life
ก่อนจะไปถามดีกว่ามาดูรถเรากันเดี๋ยวป่ะ
ไอ้
นะมาดูรถเรา
คันนี้บอกโอ้โหสวยมากนะ
อ่า
แต่รถเจ้าสำนักก็ต้องสวยอยู่แล้วแหละใช่ไหม
เพิ่งเนี่ยเพิ่งใส่เสร็จเมื่อวานแล้วขับมาหาพี่เลย
โอ้โห
นะครับ
มีหน้าตอนเห็นย่องย่องมานะตอนนู้นแล้วดูกล้องวงจรปิดมาโอ้โหเฮ้ย Tesla คันนี้มันหล่อว่ะ
ซึ่งคอนเซปต์คันนี้นะครับบอกเพื่อนๆไว้นิดนึงว่าแอบคุยกับพี่อ้ำไว้พอประมาณแล้ว
อืม
แต่ว่าพี่อ้ำบอกว่าเฮ้ยไอชุด body part ทั่วไปเนี่ย
อืม
เขาใส่กันเยอะแล้วโมเดลนี้มันหลายปีแล้ว
ใช่มันออกมานานแล้ว
เพราะฉะนั้นไอ้ part ที่ผมใส่เนี่ยอย่างทรงวอไซเนอร์ถามว่าสวยไหมแต่มันก็คือ
โอ้ อ่านานละสวยแต่มันก็นานแล้ว
ใส่กันทั่วไปแล้ว
ทั่วไปแล้ว
ซึ่งก็เลยคอนเซปต์ที่เราคุยกันก็คือที่มีแบบ part ที่มันสวยงามเวอร์วังอลังการและไม่ดูรกสมส่วนแต่ว่าไม่ซ้ำใคร
คอนเซ็ปต์ของกระเทียมนะ
อ่ะ อ่ะ
ไม่ซ้ำใคร
อ่ะ
ดูดีดูแพงมีแน่นอน แต่ขออุบอ่าเดี๋ยวทำคันนี้
คันนี้เนี่ย ขออุบไว้ก่อนยังไม่บอกนะ
เดี๋ยวทำคันนี้ เดี๋ยวทำคันนี้ให้
ขออนุญาตยังไม่บอกเพื่อนๆว่าเป็นชุดแต่งอะไรตอนนี้เรามาทำคลิปกันเนี่ยช่วงเดือนมีนาพี่อ้ำบอกว่าพฤษภาคันนี้เนี่ยจะแปลงร่าง
อืม
และจะหล่อขึ้นใน step หนึ่งแน่นอน
หล่อแน่นอน
ไอ้อดใจรอไม่ไหวแล้วอะนะฮะซึ่งโหพี่บอกเลยพอเป็นรถเราเนาะ
หล่อคันนี้ อืม
โพสต์ลงไปในโซเชียลเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆที่เป็น
อืม
เอฟ ซี ที่ตามเขาก็มาคอมเมนต์มาไลค์แต่เชื่อได้ว่าถ้าเป็นชุดแต่งชุดใหม่ที่แบบพี่อ้ำกระเทียมรังสรรค์จัดให้น้องเนี่ย
อืม อืม
มันจะต้องหล่อเวอร์วังแน่นอน
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวเจอกันเลยบอกเลย
อ่าเพราะฉะนั้นคือรถหลักหมื่นคันเนี่ยถ้าเห็นคันนี้เป็นต้นแบบในช่วงพฤษภาหรือจริงๆแล้วช่วงน่าจะแบบปลายปลายเมษาน่าจะเริ่มข่าวคราวน่าจะเริ่มชัดเจนแล้วเนาะ
อืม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 ใช่
อ่าเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปจับจองกันได้ที่เพจ twenty-five hour by กระเทียม Service ได้จริงๆพี่อ้ำก็จะมีอัปเดตข่าวสารให้เพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับวัยรุ่น
ใช่ครับ อืม
Tesla
ใช่
นี่นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีนี่นะ
เดี๋ยวนิดนึงเมื่อกี้นี้
ฮะ ฮะ
จะมาแต่ twenty-five ถ้ามุติว่ามา twenty-five ลำบากเนี่ยคือตรงนี้เราอยู่ปทุมเนาะแต่ถ้าใครที่จะสะดวกสะดวกที่ติดต่อจาก
ครับผม อ่ะฮะ
Racespec ก็ติดต่อทาง Racespec ได้
อ่า ใครอยู่สมุทรปราการปากน้ำไม่จำเป็นต้องวิ่งมาปทุม
อ่า ไม่ต้องวิ่งมานี่เดี๋ยว
อ่าเพราะเราเป็น co-partner กัน
อ่าเดี๋ยวพี่เนี่ย
อ่า
จัดสรรไปประกอบติดตั้งให้ได้สบาย
อ่า Okay. ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกัน
อ่าราคาเดียวกันซึ่งเห็นรถพี่ดีมแล้วเฮ้ยชอบอยากได้แบบรถพี่ดีมเลย
ไม่ อ่าบอกคนนี้ได้บอกบอกบอกที่
อยากติดตั้งที่เลสเปคได้เลย
Racespec ได้เลยบอก Racespec ได้เลย
อ่า นะโอเค
ได้ทุกโซน
มาฟังกันต่อว่าเรื่องราวของกระเทียม Service เนี่ยนะครับเราพอจะรู้กันแล้วว่าพี่อ้ำไม่ได้เริ่มมาจาก Super car แต่พี่อ้ำเริ่มมาจากแบบ city car เหมือนกันแต่ทุกวันนี้เนี่ยนะฮะ
ใช่ เริ่มมืดสิเริ่มมืดสิ
เออเริ่มมืดแล้วเดินเข้ามาเริ่มมืดนะฮะเห็นไหมฮะนี่ฝาฝารถอะไรพี่
เริ่มมืด นี่ฝาของ เอฟ ที แปดหก ครับ
เอฟ ที แปดหก โอ้โห
บี อาร์ แซด เอฟ ที แปดหก ใส่ได้หมด
อ่ะ งานกระเทียมใช่ไหมเนี่ย
เอองานกระเทียม
โอ้โห
กระเทียม Service
แม่ง เงาแยงตามากๆเลยพี่ เนอะ
บอกราคาตกใจนะฝาบันเนี่ย
อ่ะราคา
สองหมื่น ห้า
แม่เจ้า ถ้าทำงานออกแบบแบบนี้มาแล้ว
ตัวนี้แว็กนะ
แล้วขายนะผมว่าแบบพี่ทำไม่ทันอ่ะ
ก็ทุกวันนี้ก็ทำไม่ได้
ก็รู้ว่าทำไม่ทันอ่ะพี่ทำไม่ทันอยู่แล้วถึงบอกไงว่างานพี่มันละเอียดจนแบบรู้เลยว่าแบบขั้นตอนการทำฝาคาร์บอนอ่ะผมก็แต่ง city car แต่ง compact car เยอะนะพี่เนาะอู่ที่ทำพวกฝาคาร์บอนคาร์บอนอะไรเงี้ยมันก็จะประมาณนึงแหละ
ประมาณหนึ่ง
แต่พอเห็นฝาเนี้ย
ครับ
รู้เลยว่านาน
นาน
<laughs> นาน
นาน ไม่บาง
เพราะงานมันยาก
บางคนเนี่ยพอบอกพอบอกว่าเฮ้ยไปทำงานที่ไหนไปทำพี่อั้มกระเทียมสิโหนาน
เออ อืม เออ เออ เออ
แพง
เอามาใกล้ๆนานแล้วแพงอ่ะมาดู
ไอเราก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ย ตกลงต้องทำงานราคาเท่าไหร่เขาจะไม่แพง
อ่ะ ก็เลยเข้าคำถามที่ว่าคำถามที่ผมจะถามแทนเพื่อนๆเลยว่าเฮ้ยงานคาร์บอนทุกวันนี้เนี่ยเราเห็นตั้งแต่หลักไม่กี่พัน
อืม
ยันหลักแสนกันเนี่ยคือมันมีความแตกต่างไงพี่อ้ำ
คือถ้าอธิบายแบบว่ากลางๆไม่ต้องเจาะลึกมาก
เอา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 ไม่ต้องเจาะลึก
ไม่ต้องเจาะลึกง่ายๆตอนคือสมัยก่อนละกันสมัยก่อนที่งานมันยังไม่สวยถึงสมัยเนี้ย
อ่ะฮะ ครับ ครับ
คืองานอ่ะมันมีอยู่สองแบบคือมีงาน
ครับ
hand lay hand lay คืองานหุ้มพูดง่ายๆอ่างานหุ้มกับงานตอนนี้เป็นงานสุญญากาศแล้วคืองานแว็กงานแว็กกับงานหุ้มเนี่ยมิติของตัวเนื้องานเนี่ยมันก็ต่างกันแล้ว
อ่า ครับ ครับ ครับ
ความชัดความคมต่างกันแล้วบวกกับวัสดุ
อ่า อ่า
ผ้าน้ำยาแลกเกอร์สามอย่างเลยครับเกี่ยวมาก
อืม
คือถ้าเราใช้ผ้าแพงน้ำยาแพงแลกเกอร์แพง
อืม
งานสวยราคาก็ต้องสูงตาม
ก็ต้องแพงใช่
อ่าบางที่ก็อาจจะแพงบางที่ก็อาจจะราคากลางๆบางที่ก็อาจจะถูกตรงนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยคือมันก็คือคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกันหมดแหละแต่ว่าวัสดุอุปกรณ์ในการผลิตเนี่ยมันต่างกันพอมาต่างตรงนี้ต่างกันเสร็จปุ๊บเนี่ยด้วยอายุการใช้งานมันก็
อืม ครับ แตกต่างกันใช่
ต่างกัน ถ้าคุณใช้ระดับที่ดีทั้งหมดเนี่ยคุณใช้ไปมันหมองลูบลูบทิ้งเขาเรียกว่าลูบกระดาษทรายทิ้งพ่นใหม่คุณก็เหมือนได้ของใหม่เลย
อืมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วพวกคาร์บอนเนี่ยก็คล้ายๆกับล้อเนาะล้อกลมๆเหมือนกัน
เหมือนกัน
แต่ก็มีวัสดุในการผลิตที่แตกต่างกัน
แตกต่างกัน
อ่าราคามันก็เลยแตกต่างกันเพราะฉะนั้นคือการที่เลือกจับจ่ายในการซื้อ
แตกต่างกันใช่ครับ
body part คาร์บอนของคุณเนี่ยคุณต้องดูว่าคุณใช้รถ weight ไหน
อ่าถูกต้อง
อ่าถ้า weight city car จะมาใช้แบบงานพรีเมียมชุดหนึ่งก็โอ้โหอาจรอบคันอาจจะเป็นแสน
อืม
มันก็อาจจะเกินไป
ก็เกินไปแต่บางคนชอบหรือว่าฉันจะเก็บรถคันนี้ไว้ยาวๆฉันก็ก็ได้
อ่า อ่า ก็ได้
ก็เก็บก็ทำได้
อ่าอ่าแต่ถ้า
อืม
Super car
อ่า
จะไปใช้งานเลงานอะไรอย่างเงี้ย
อ่า มันก็
มันก็ไม่คุ้มไม่ไม่สมราคารถอีก
นิดนึงนะ ใช่ไหมเพราะแบบสักพักหนึ่งใช้ไปสักครึ่งปี
ขับ Huracan มาอย่างเงี้ยแบบโอ้โหพี่ขอถูกถูก
ใช้ติดติดไปครึ่งปีเสร็จปุ๊บเพื่อนบอกมันมันหมองหมองจังอะไรอย่างนี้ก็มี
ใช่อ่า เพราะฉะนั้นคือหน้าที่ของเราโดยเฉพาะพี่อ้ำเนี่ยคือแบบเป็นกูรูทางด้านแบบ body part โดยเฉพาะพวก
อืม
body part คาร์บอนดูแล้วนะครับเพราะฉะนั้นปรึกษาสอบถามได้ว่าเฮ้ยงานแบบนี้เป็นแบบไหนแล้วก็ปรึกษาแล้วก็มาใช้บริการกันด้วยนะครับไม่ได้รับปรึกษาฟรีนะฮะ
มา
เพราะว่าไม่ว่างดูไหมงานเยอะ
ส่วนส่วนมากนี่ส่วนมากสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ปรึกษาฟรีเยอะนะ
<laughs> ไม่ต้องพูดสิ
เยอะปรึกษาฟรีเยอะแล้วโอเคครับเราเรายินดียินดียินดี
<laughs> ฮะอ่า ถ้ายินดีครับยินดีครับถามเราแล้วก็ไปซื้อที่อื่น
ยินดี นี่
<laughs> หยอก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 
แล้วเจอมาเยอะเนี่ย แล้วเจอมาเยอะ
เยอะ อ่ะวันนั้นได้ความรู้กันนิดนึงแล้วเนาะว่าสำหรับพวก body part คาร์บอนเนี่ยมันมีหลายเกรดหลายแบบเพราะฉะนั้นคือราคาไม่ใช่ทุกอย่างคุณภาพตามราคาใช้ได้เสมอคำนี้
ใช่ถูกและดีไม่มีในโลกครับ
อ่าครับผม
จ่ายแพงแสดงพลังครับอ่า
อ่านอกเหนือจาก body part คาร์บอนและที่นี่อ่ะมาดูกันว่า มีอะไรกัน
นี่
บ้างอ่าล้อแม็กก็มีนะครับ
มีแน่นอนอยู่แล้ว
ซึ่งพี่อ้ำเนี่ยเป็นสำนักแต่งที่เป็นสำนักแต่งครบวงจรนะครับคือจะเน้นไปทาง body part เราก็เลยเป็น co-partner กันเรื่องล้อแม็กซ์แล้วด้านหลังเนี่ยเห็นไหม
ด้านหลังก็จะเป็นพวกตู้โชว์พวกอะไรแหละครับนี่ตรงนี้จะเป็นตู้โชว์พวกงานอ่ะพวกนี้จะเป็น Supercar ซะส่วนใหญ่แล้ว
อ่า
ครับระดับ Supercar ละ ชิ้นงานออกมาดูได้อ่า นี่อันนี้ของ Ferrari สี่แปดแปดดูชิ้นดูชิ้นงานได้นะครับให้กล้องซูมดูเนี่ยอ่าเราของเราไม่ได้เนียนเราออกฝุ่นอันนี้ฝุ่น
อ่านี่ฝุ่นนะ
อ่าอันนี้ไม่ได้เนียนเฉพาะด้านนอกเราเนียนนอกนะ
โอ้ ไม่แปลกใจเลยพี่
อืม
ใครที่ใช้ Lamborghini Ferrari McLaren Porsche
อืม
ครบถ้วน
ครบถ้วน
ผลงานการันตีคุณภาพ
ไหนๆเนี่ยจะบอกว่าดีมุสาให้เกียรติมาเยี่ยมถึงที่นี่แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูงานที่ที่หลายๆคนไม่ค่อยได้เห็นเช่นมันจะมีอยู่คันหนึ่งที่พูดเป็นรถ
ครับครับ
Aventador
อ่ะ
เป็น Aventador ห้าสิบปีมีอยู่คันหนึ่ง
เฮ้ย
ข้างหลังแต่ว่าลูกค้าเขาเบื่อแล้วแต่ฉันจะให้ฉันไปซื้อ เอส พี เจ ฉันก็ไม่ได้ไม่ได้อยากจะต้องซื้อหนักขนาดนั้น
อ่า อันนี้เห็นในเพจอยู่แอบเห็นในเพจอยู่
อ่าผมทำ Aventador ให้เป็น
อ่ะ
Aventador เอส พี เจ อยู่คันหนึ่ง
อันนี้เป็นแค่โชว์รูมนะครับด้านหลังจะเป็นแบบเป็นอู่
ด้านหลังเป็นเป็นอู่
อ่าอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังเพื่อน
แล้วก็ มีจอข้างๆด้วย
จริงเหรอ
อ่ามีจอข้างอีกคันหนึ่ง
ไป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 พี่
กำลังกำลังกำลัง custom part อยู่เลย
จริงเหรอ
อ่า
ไปไปดูกันดีกว่าไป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 
เป็นไงตรงนี้ร้อนไหม
เออเฮ้อ
ตรงนี้ร้อนมาก
ร้อนแต่ยังดีที่มีหลังคา
ฮะไม่มีหลังคาก็ไม่ไหวมั้ง
<laughs> ต่อไปพี่ต้องติดแอร์ให้ลูกน้องแล้ว
ก็อยากจะติดอยู่แต่ฝุ่นมันก็เยอะมากเลยนะ
<laughs> เออแต่มันฝุ่นเยอะจริง
นี่ Aventador ห้าสิบปีนะ
เอาเวนทาดอร์ไม่ใช่ตัวธรรมดาด้วย
ห้าสิบปีด้วย
ตัวห้าสิบปีรถใหม่ราคาเท่าไหร่พี่คันนี้
รถใหม่ตอนนั้นมันน่าจะสี่สิบ หรือเรียกว่ารื้อยับ
รถสี่สิบล้านเนี่ยรื้อยับเลยดูดิ
อันนี้ไม่เห็นข้างหน้าก็ยังดูน่ารักอยู่นะอ้อมไปดูข้างหลังหน่อยไหม
อ่าอ่าอ่า อ่า
แฮ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ายังถ้ายังลังเลว่าพี่อ้ำจะทำรถพังหรือเปล่าไม่ต้องห่วงครับพังแน่นอน
เอางี้ <laughs> ผมกำลังจะขายของให้เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไร
รถระดับแบบสี่สิบล้านห้าสิบล้านอ่ะยังไว้วางใจพี่อ้ำอ่ะทิ้งรถไว้ให้รื้อแบบเต็มที่เลยโอ้ยนี่โชคโอลินด้วย
ใช่ครับ body part เขากำลังทำอยู่นะฮะที่กำลังที่น้องๆกำลังทำงานกันอยู่เนี่ยคือ body part เอ วี เจ เลย
อ๋อ
คิดว่าก่อนสงกรานต์ลูกค้าจะได้เอาออกไปเปรี้ยวถ้าก่อนสงกรานต์ไม่เสร็จเนี่ยเขาสาบพี่แน่นอน
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนาอปัตติยาอปาติเทเทกูอปัตติโทอปาติ
เขากำลังทำตุ๊กตาวูดูอะไรแล้วเตรียมสาบแล้ว
อันนี้เติมสาเตรียมสาบแล้ว
เตรียมสาบเราแล้วถ้ารถไม่เสร็จเนี่ย
<laughs>
ข้างๆกันมีนี่ Panamera โฟร์นี่
นะฮะ
Panamera โฟร์ก็เนี่ยครับกำลังเนี่ยกำลัง
เฮ้ยอันอันนี้ custom ใช่ไหม
custom อยู่ครับนี่คือ custom นี่ custom อยู่ครับใช่ด้วยความที่ว่า Panamera เนี่ยมันไม่มีลิ้นต่อส่วนใหญ่แล้วนะชุดแต่งเนี่ยมันจะมีเป็นแบบว่ากันชนเปลี่ยนกันชนหน้าเปลี่ยนกันชนหลังลูกค้าไม่อยากได้ขนาดนั้นเพราะเพราะอ่าคือ Pana มันเป็นรถบ้านไงลูกค้าก็ต้องการให้แบบเป็นลิ้นต่อใช่นี่กำลังทำอยู่เลยนี่
ไม่เราไม่สวยด้วย ไม่สวยด้วย อ่า ตัว เอ็ม สาม สี่ ศูนย์ ไอ เดี๋ยวก็จะมาจอดให้พี่อ้ำปั้น part ให้
อืม
นะเดี๋ยวเรามาคุย concept กัน แล้วก็เป็นชิ้นงานของ Racespec ผลิตโดย twenty-five Hrs by กระเทียม Service นะเห็นไหมสำนักแต่งที่แบบปั้น
อ่า
part รถระดับ ห้าสิบ ล้านอ่ะปั้น part ให้ Racespec แล้วก็เพื่อนๆก็จะได้ชุด body part ที่แบบไม่ซ้ำใครในดีไซน์ที่แบบพี่อ้ำช่วยพี่ดิม
อืม อ่า อืม
ออกแบบโอ้โหแม่งแค่คิดก็เฟี้ยวแล้วอ่ะพี่นะ
เรา นะ Racespec X ยี่สิบห้า hour by กระเทียม
อ่า น่าได้สาระมากๆสำหรับคลิปนี้
อืม
มาเยือน twenty-five Hrs by กระเทียม Service ที่ปทุมธานีครับ อู่แต่งรถชั้นนำของประเทศไทยนะครับ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
เอาพี่แต่งรถระดับนี้ ปั้น part รถระดับนี้ทั้งนั้น แต่ว่าพี่ชายผมอาจจะคิวแน่นนิดนึง ใครจะเข้ามาก็นัดหมายนัดคิวนิดนึง ถ้าคุณรอได้บอกเลยว่าคุ้มค่าสมการรอคอย ฝากไปด้วยครับ twenty-five Hrs by กระเทียม Service ครับ คลิปหน้าเราไปเจอกันใหม่ครับ แล้วก็อย่าลืมครับ Tesla Model สาม Performance กับชุดแต่งใหม่
อืม
ประมาณสักเดือน ห้า ได้เจอกันแน่นอน
อ่า
นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ดิมด้วยครับ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าเฮ้ยชุดแต่งเป็นตัวไหนครับ ฝากกดเพจ Facebook นะฮะ
กระดิ่งปิ๊งปิ๊งอ่ะอ๋อ
ของ twenty-five Hrs
อื
นะ by กระเทียม Service ไปด้วยครับ
ม
คนที่ใช้ Tesla นะครับ มีอะไรดีๆ ให้คุณได้เล่นแน่นอน
เดี๋ยวมีอีกเยอะของเล่นมีอีกเยอะ
นะอ่ะโอเค คลิปนี้เวลาสมควรลากันไปก่อนครับขอไปทำมาหากินกันต่อ
ครับ อืม
<laughs> ขอบคุณพี่ครับ
ป่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ